ให้กำลังใจเขานะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่เขาทำให้เรานะครับเขาทำให้ชาติบ้านเมืองทำเพื่ออธิปไตยคนไทยทุกคนนะครับฉะนั้นก็นะมีเรื่องบั่นทอนอะไรจิตใจอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาของส่วนตัวแต่ละคนนะครับการเป็นผู้บังคับบัญชาเราต้องรู้ว่าใครมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็พยายามเข้าไปสอบถามหรือว่าพยายามรวบรวมนะหรือว่ารวมกำลังพลพูดคุยให้เป็นกันเองมากที่สุดนะครับทุกอย่างมันก็จะมีการ สบายใจมากขึ้น นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะก็นานๆทีได้ทำคลิปยาวนะทีนึงก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าก็ทำหลายอย่างนะครับไปพร้อมๆกันก็ทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะหลายๆคนสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมนะทุกอย่างนะแต่ส่วนมากคนเขาถามผมเรื่องราวนะครับในการใช้ชีวิตอยู่บ้านในการเป็นทหารหรือว่าเรื่องราวที่หลายๆคนอยากจะรู้นะครับนะเกี่ยวกับการที่เป็นทหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะก็ประมาณว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำนะครับนะหลายๆคนนะครับก็สอบถามตอนนี้ก็สถานการณ์นะครับชายแดนเป็นยังไงบ้างนะครับนะก็ประมาณว่า สถานการณ์ชายแดนก็ยังคงปกตินะแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าการเจรจาอะไรต่างๆที่บอกว่าเป็นผลนะก็ไม่ใช่ว่าจะ 100% นะครับเพราะว่าทุกอย่างนะมันเป็นการ คล้ายๆว่าเราอะนะ ถูกเขาลุกล้ำก่อนเขามา ควบคุมพื้นที่ชายแดนทั้งหมด แล้วเรา เมื่อเราเอาคืนนะมันก็ต้องมีการโกรธเคืองหรือว่าการที่เขาเสียกำลังหรือว่าเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปที่เขาคิดว่าเป็นของเขานะครับนะมันเป็นของเราแต่ไหนแต่ไรเราไปเอาคืนแค่นั้นเองแต่เขาก็คงจะยอมไหมล่ะนะครับเขาก็คงจะไม่ยอมนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาก็ ใช้ในรูปแบบนะครับทางการเมืองทางศาลโลกก็ไม่มีผลนะครับที่จะ ทำให้ไทยเรานะครับยอม เขาเหมือนเมื่อก่อนนะเหมือนที่เราสูญเสียเขาพระวิหารนะครับทุกวันนี้ก็นะเป็นอะไรที่น่าภูมิใจของคนไทยที่ได้ดินแดนคืนมาหลายจุดหลายที่นะครับโดยเฉพาะเขาพระวิหารนะครับเขาพระวิหารที่ตกเป็นของกัมพูชาในเมื่อ ตกเป็นของกัมพูชาแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ้างกรรมสิทธิ์ตรงนั้นนะมันก็เป็นของกัมพูชานะตั้งแต่ไหนแต่ไรที่เราเสียไปตรงนั้นดินแดนที่เราเสียไปนะครับนะก็ประมาณว่า มายุคปัจจุบันเราได้คืนนะก็คิดดูว่าสงครามนะหรือว่าการปะทะการที่มันมีกระทบกระทั่งขึ้นกับทหารไทยกับทหารกัมพูชาแบบนี้นะมันก็จะมีเรื่องราวของการตรึงกำลังการใช้ ยุทโธปกรณ์นะปราบประหารกันหรือว่าการที่เราจะใช้รูปแบบยุทธวิธีอะไรต่างๆที่สามารถโจมตีนะครับฝ่ายตรงข้ามหรือว่าศัตรูนะเช่นกัมพูชาที่นะเป็นฝ่ายลุกอธิปไตยเราก่อนเมื่อเราลุกกลับเราก็ได้พื้นที่เพิ่มหลายๆที่เขาเรียกว่าคุณทำผมนะผมไม่ว่าแต่เวลาผมทำคุณนะ โดยเฉพาะการที่เราได้ปฏิบัตินะอย่างฉับพลันนะไม่กี่วันก็สามารถยึดนะพื้นที่ดินแดนที่เป็นข้อพิพาทหรือเป็นข้อที่อ้างกรรมสิทธิ์ของกัมพูชานะมันเป็นพื้นที่ของเราโดย ใช้นะรูปแบบการรบนะทางเทคโนโลยีอะไรต่างๆทางรูปแบบการทหารนะครับเพราะว่าเราถ้าเกิดว่าได้กระทำใดๆก็ประมาณว่าเด็ดขาดแน่นอนนะครับนั่นคือแม่ทัพภาคที่2ได้สั่งการนะครับในการตึงกำลังและก็พยายามตอบโต้นะตอบโต้เอา สิทธิ์นะครับที่มันเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยกลับคืนมานะดินแดนหลายแห่งเขตหลายแห่งนะครับพื้นที่หลายตารางนะก็เป็นของคนไทยโดยการที่ควบคุมนะโดยทหารไทยแต่ก็ยังไม่ประมาทนะยังประมาทไม่ได้เพราะว่ากัมพูชามันกลายเป็นแบบ นะ พลิกหน้ามือไปหลังมือได้นะครับกัมพูชาเชื่อใจไม่ได้นะครับนะทีนี้นะเรื่องราวการที่เข้ามา ตึงกำลังของกำลังพลนะใช่ นะครับเมื่อเราควบคุมได้มันก็ต้องมีกำลังพลที่ตึงกำลังอยู่ นะก็การตึงกำลังอะไรต่างๆนะผมก็จะมองเป็นภาพในส่วนรวมที่มีทหารนะครับนะมีทหารน้องทหารที่ เขาบอกว่าคลั่งนะครับคลั่งแล้วก็ใช้อาวุธนะ ทำร้ายหรือว่าก่อเหตุนะครับในการที่ ใช้อาวุธก่อเหตุ ต่อพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นนะครับโดยการที่ มีกำลังพลนะครับไป ได้รับนะครับได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจตัวเองหรือว่าอาจจะเกิดความเครียดนะครับทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะหรือว่าการประจำการการที่เราปฏิบัติงานโดยการที่ สถานการณ์มันเครียดนะครับแล้วก็ปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆที่รุมเร้าบางคนมันก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นนะครับการที่มีทหาร ที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามของประเทศไทยนะครับคำว่าทหารใช่ เรารู้ว่าเขาปฏิบัติงานยังไงเรารู้ว่าเขาปกป้องอธิปไตยยังไงเรารู้ว่าเขาเหน็ดเขาเหนื่อยเรารู้ว่าเขาสู้เพื่อประชาชนคนไทยเพื่อปกป้องอธิปไตยนะครับแต่เราหารู้ไหมว่า เขามีความเครียด นะมีความกดดันนะไม่ว่าจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าอาจจะเป็น สภาพการชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าการปฏิบัติอะไรต่างๆบางทีก็ปัญหาครอบครัวรุมเร้าเข้ามานะครับบางทีอาจจะเกิดความเครียดนะบางทีก็ได้รับความเครียดในสภาวะ เวลานั้นอาจจะมีคนที่กวนประสาทคนที่พูดให้เราคนที่ รบกวนหรือทำนู่นทำนี่เสียงดังโดยที่ว่าการเหนื่อยล้าของเรามันก็มากพออยู่แล้วนะครับนะในกรณีผมมองนะผมมองว่าอาจจะเกิดความเครียดในด้านการงานหรือว่าปัญหาส่วนตัวนะครับนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะทุกๆครั้งที่มีการเกิดขึ้นนะครับหลายๆเคสก็มีการสูญเสียนะครับมีการสูญเสียของนะกำลังพลนะที่มีความคิด นะครับความคิดความเครียดที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่นะครับมันก็จะย้อนมาถึงเรื่องราวของเพื่อนๆนะครับเพื่อนผมที่สูญเสียไปหลายๆคนที่สูญเสียจากเกิดจากการเครียดนะครับเครียดมีผลนะครับทางด้านจิตใจของคนที่เป็นความเครียดมากน้อยแค่ไหนมากนะครับมากเลยนะโดยเฉพาะการที่เราเครียดแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไปไหนได้โดยเฉพาะการที่เราปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มันนะครับบังคับเราต้องอยู่ตรงนั้นเราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหานะแก้ปัญหาเหมือนเรามีปัญหาครอบครัวแบบนี้นะครับบางทีเราอยู่ประจำหน่วยประจำที่ตั้งอยู่ตรงนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่มันคับขันมันก็เป็นการเรื่องพะวงด้วยว่าไอ้เราจะไป คุยปัญหาแก้ปัญหาตรงนั้นได้ไหมไปบอกผู้บังคับบัญชาได้ไหมนะครับบางทีบางเคสบางกรณีก็แตกต่างกันไปบางทีก็อนุญาตบางทีก็ไม่อนุญาตบางทีมันก็เกิดความเครียดหลายอย่างเราไม่รู้ว่าเรื่องภายในมันเป็นยังไงนะครับแต่สังคมก็พูดจาวิจารณ์ในการ ชมในการติอะไรต่างๆก็บอกว่าคลั่งบ้างคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าคลั่งเกิดจากความคลั่งอาจจะทำร้ายประชาชนนู่นนี่นั่นแต่เราก็ต้องย้อนแย้งไปดูนะว่าให้ความเป็นธรรมเขาด้วยว่าเฮ้ยเกิดจากอะไรบ้างที่เขาสามารถนะลุกขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุได้ คนเรานะครับนะทั่วไปอาจจะเป็นวัยรุ่นทั่วไปอาจจะคึกคะนองได้นะครับในการก่อเหตุใช้อาวุธต่างๆที่ใช้ในการก่อเหตุนะเราก็คิดว่าเป็นวัยรุ่นนะครับหรือว่าเป็นอันธพาลนักเลงอะไรต่างๆแต่นี่อยู่ในระบบทหาร เขาจะลุกขึ้นมาทำแบบนั้นง่ายๆเป็นไปไม่ได้นะครับต้องมีเหตุและผลในการก่อเหตุหรือแรงจูงใจในการทำไม่ใช่ว่าเอ้ยถือปืนแล้วจะสามารถ ลุกขึ้นมานะแล้วก็คิดจะก่อเหตุนู่นนี่นั่นได้ง่ายๆนะครับถ้าไม่มีปัญหาหรือว่ามี สิ่งที่มันเข้ามารุมเร้าจนมันนะทับถมจนมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความเครียดที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานและสิ่งสำคัญคือ นะผู้บังคับบัญชานะครับในการที่ตำหนิติเตียนอะไรต่างๆมันอาจจะมีนะครับแต่ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ข้างในที่เขาได้ตัดสินใจทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆบางทีคนเราอ่ะ มันเกิดความเครียดโดยที่ว่า อาจจะมันทับถมเรื่อยๆสะสมเขาเรียกว่าสะสม พอสะสมมากๆพอสะสมมากๆแล้วก็กลายเป็นการเก็บนะครับเก็บรายละเอียดเก็บเรื่องราวต่างๆนะมาอยู่กับตัวเองโดยนะครับไม่ได้บอกใครไม่กล้าพูดกับใครหรือไม่อยากจะบอกใครอาจจะเป็นปัญหาภายหลังอาจจะไปพูดให้ใครฟังแล้วไม่มีใครยอมรับแล้วก็รับฟังในจุดนั้นนะครับนะบางทีมันความเครียดมันพร้อมที่จะระเบิดออกมาแล้วนะมันพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลานะครับการปฏิบัติงานอะไรต่างๆมันเครียดหลายอย่างนะเครียดทั้งโจรเครียดทั้ง นายเครียดทั้งเรื่องเพื่อนอะไรต่างๆบางทีมันก็คิดไปกลายเป็นซึมเศร้านะครับเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าเราไม่รู้หรอกว่าตัวเราเป็นโรคซึมเศร้าแต่นะสิ่งที่ตัวเรารู้คือว่าเฮ้ย ปัญหานี่มันแก้ไม่ได้อันนี้มันก็แก้ไม่ได้ให้พยายามสังเกตนะครับนะให้พยายามสังเกตนะก็บอกไปเลยว่าเพื่อน ผมที่เสียไปนะครับสูญเสียไปก็หลายคนนะโรคซึมเศร้านะครับโรคซึมเศร้าโรคการที่คิดว่าจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลาการที่คิดว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้การที่คิดว่าอยู่ไปแล้วนะครับมันมีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามาทำให้เป็นปัญหาเพราะตัวเราเองนะครับการที่เราอยู่ไปแล้วโดยที่เราทำดีมาตลอดสุดท้ายแล้วเมื่อทำดีแล้วถูกตำหนิติเตียนโดยนะครับโดยคำพูดของผู้ที่มีอำนาจและก็บังคับนะครับบัญชาในการปฏิบัตินะครับมันก็เกิดความเครียดหลายอย่างนะครับปัญหามันก็ไม่ยอมจะที่จะถูกแก้นะครับบางทีเราไปคุยกับ คนที่เขานะครับบริหารใน ระเบียบตรงนั้นแต่บางทีก็แก้ปัญหาให้เราได้บางทีก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ได้หมดการที่มีอะไรที่เราไปบอกนู่นบอกนี่บางทีก็อาจจะเป็นการทับถมหรือว่าเป็นการที่แบบว่าเพิ่มนะครับเพิ่มเรื่องราวเข้ามาให้เราหนักอกหนักใจฉะนั้นนะครับคนพวกนี้คนเหล่านี้นะครับนะต่อให้เขาเป็นทหารมีกฎระเบียบมีเรื่องราว บังคับอะไรต่างๆนะครับใช่เขาอยู่ในกรอบในระเบียบเขามีระเบียบวินัยใช่นะครับแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีการนะสุดจะทนบางทีบางเรื่องบางอย่างนะครับบางทีคิดเครียดทำงานเหนื่อยล้ามาจากพักผ่อนมีเสียงดงเสียงดังข้างๆก็ทำให้หงุดหงิดและก็รำคาญอะไรได้ทั้งที่นะบางคนก็มีเรื่อง ส่วนตัวมีอะไรที่หนักอกหนักใจอยู่แล้วอยากจะคิดนั่นคิดนี่อยู่แบบเงียบๆนะสุดท้ายมันก็ไม่เงียบนะรอบข้างก็ยังมีการส่งเสียงดังรบกวนหรือว่าพูด นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราก็ไม่รู้นั่นคือนะสภาวะของคนที่กำลังนะครับคิดจะทำอะไรบางอย่างนะครับนะก็ให้สังเกตดูนะก็ให้สังเกตดูเพื่อน เวลาปฏิบัติงานเวลาเราอยู่ในหน่วยในอะไรก็แล้วแต่นะครับลาดตระเวนจะเป็นชปเป็นชุดเป็นกองร้อยกรมกองอะไรต่างๆเราสามารถนะได้ รับรู้ได้อยู่แล้วว่าการที่เราอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆนะมันจะมี สิ่งที่เราสามารถจับ จุดได้ว่าเอ้ยเขากำลังเครียดเขากำลังมีปัญหาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเราพยายาม เข้าไปนะครับพยายามถามพยายามชวนเขาคุยพยายามทำกิจกรรมกับเขาพยายามให้เขามาหาเราอยู่กับเราบ่อยๆพยายามคิดหาทางออกให้เขาหรือว่าพยายามให้กำลังใจเขานะครับนะคนพวกนี้มันจะมีทุกๆองค์กรนะครับคนทุกองค์กรทุกๆ จปทุกๆกองร้อยทุกๆที่นะครับในการปฏิบัตินะเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนนะครับเขาได้รับสภาวะทางด้านจิตใจกระทบกระทั่งจิตใจมาแบบไหนนะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานครอบครัวอะไรต่างๆอาจจะไม่มี สิทธิ์ที่จะไประบายกับใครได้นะครับฉะนั้นนะเพื่อนๆหลายๆคนนะก็จะบอกไว้เลยนะน้องๆอะไรต่างๆที่อยู่ร่วมกันนะ โดยการที่เรากำลังปฏิบัตินะในการถืออาวุธอยู่กับ สิ่งรอบข้างโดยที่แบบเรารู้นะเรารู้แต่เราเฉยก็อันตรายนะครับนะบางทีเขาหลุดสติ นะเตลิดขึ้นมามันจะเป็นผลเสียนะครับนะนี่ก็เหมือนกันนะปัญหาชายแดนเห็นไหมทหารกัมพูชานะครับเครียดไม่อยากจะมาลบนะครับเครียดปัญหาหลายอย่างไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกลับไปบ้านเขาก็ถูกนะ ทางการกัมพูชาจัดการเพราะว่าคุณหนีนะครับคุณก็ไม่มีชีวิตที่อยู่ได้คุณอยู่ในภูเขาเพื่อต่อสู้กับทหารไทยเห็นไหมก็สูญเสียฉะนั้นไม่อยากจะลบไม่อยากจะทำอะไรนะครับเมื่อไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็จบชีวิตตัวเองนะครับนั่นก็คือความคิดชั่ววูบชั่วคราวมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับนะฉะนั้นนะคนที่ มีเพื่อน ที่กำลังนะครับที่กำลัง รู้สึกว่านะ เป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือว่ามีความคิดนะครับที่แตกต่างไปจากคนทั่วไปนะครับมันจะดูออกทันทีนะครับดูออกทันทีบางทีมาเล่นกับเรามาหาเราปุ๊บจะพูดเรื่องราวปัญหาของตัวเองแบบลอยๆนะครับหมายถึงว่าเอ้ยเขามาหาเราแบบนี้เขาจะพูดเรื่องราวเอ้ย ทำไมวะไอ เหมือนโทรไปบ้านไอ้ทางบ้านก็มีปัญหานะครอบครัวก็มีปัญหาอะไรก็ด่าไอ้เมื่อไหร่เราจะได้กลับประมาณเนี้ยนะเราจะไออยากกลับบ้านแต่ก็ไม่ได้กลับเมื่อไหร่เว้ยจะได้กลับก็มาถามเพื่อนอยู่บ่อยๆแต่ถามเราต้องดูน้ำเสียงนะหน้าตาอะไรต่างๆเขาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรา เป็นคนที่แบบนะมีไหวพริบที่ดีจะรู้ทันทีว่าบุคคลคนนี้กำลังมีปัญหานะครับ เมื่อมีปัญหาแล้วเราก็จะประมาณว่าไอ้ นะถ้าคนจะแก้ปัญหาให้ได้เราก็พยายามนะ คุยกับเขาแต่บางคนไม่แก้ปัญหาให้เพื่อนนะจะบอกให้เพราะว่าปัญหาของตัวเองก็เยอะนะกูจะเอาปัญหาของกูไปหาของเขามารับฟังแบบนี้ก็มีนะครับมันก็มีหลากหลายคนก็ไม่ นะครับไม่เป็นไอ้กลางก็มีนะครับบางคนก็ปัญหาเราเยอะแล้วเราไม่ยุ่งกับปัญหาเขาดีกว่าแต่เราหารู้ไหมว่าเราอยู่ในหน่วยกรมกองเดียวกันอยู่ในชุดปฏิบัติการเดียวกันทำงานด้วยกันนะครับเราหารู้ไหมว่าเมื่อเขาขาดสติถ้าเราไม่ไปแก้ปัญหาหรือว่าพูดคุยอะไรต่าง อาจจะใช้อาวุธนั่นแหละมาทำเรานั่นแหละเราบอกว่าเราไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับเราไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งแต่สุดท้ายแล้วนะเมื่อมันเกิดเหตุขึ้นมาเราไม่รู้เรื่องเลยนะลูกกระสุนมานั่นอันตราย นะครับนะก็เหมือนเพื่อนผมอ่ะ คือการที่เข้ามาหากับเพื่อนมาคุยกับเพื่อนมีความสุขนะครับมีความสุขแต่ตอนที่คุยอะไรต่างๆมีความสุขกันแต่เวลาเราไปคุยกับอีกคนหนึ่งเราไปคุยกับอีกเพื่อนนะหลายๆคนเขาจะนะมีปฏิกิริยายังไง เงียบเขาจะเงียบ คล้ายๆว่าเงียบก้มหน้า เงียบจะไม่สบตาเพื่อน นี่คือคนกำลังคิดอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะนะครับปัญหาส่วนตัวนะเราจะต้องสังเกตด้วยนะเพื่อนแต่ละคนอยู่ในไอ องค์กรอะไรต่างๆนะครับ เราต้องคิดต้องสังเกตด้วยว่าเฮ้ยเพื่อนเรามีปัญหาเราพยายามคุยแล้วก็ปรึกษานะครับ เมื่ออยู่กับเพื่อนก็เฮฮาตามปกติทุกอย่างนะครับนะสุดท้ายแล้วกลับไปห้องหรือว่ากลับไปบ้านตัวเองก็จะมีนะครับเรื่องราวความรู้สึกนะครับนะรู้สึกว่า เงียบเศร้า นะบางคนก็จะ นอนนะนอนคิด บางคนก็จะนั่งคิดโดยการท่าคิดอะไรต่างๆนอนก็จะประมาณเงยกายแบบนี้นะครับ บางคนก็นั่งก็จะเอาหัวเข่าสองหัวเข่าเข้ามาชิดติดกันนั่นคือคนกำลังคิดนะครับนะหลายอย่างปัญหาเราก็พยายาม คุยกับเขาเขาบอกเรานะเขาบอกเราถ้าเราเข้าไปหาไปคุยกับเขาจริงๆนะด้วยความจริงใจด้วยการที่เราพูดอะไรนะมันจะมีวิธีคิดวิธีพูดอยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะเราพยายามเข้าไปนะครับ เราอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันพยายามสอบถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชานี่สำคัญเลยนะครับ การแก้ปัญหาให้กำลังคนที่มีความเครียดอะไรต่างๆนะครับนะทุกอย่างใช่มีการประเมินนะประเมินสุขภาพจิตอะไรต่างๆของทุกปีมันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ การแก้ปัญหามันจะมีการที่แบบว่านะอยู่ร่วมกันโดยมีความสุข เราจะทำยังไงให้กำลังคนที่ คิดเครียดมีปัญหาเครียดนะพยายามคุยพยายามเข้าใจนะครับ บางที่บางแห่งมันไม่เหมือนกันนะครับนะกำลัง ผลที่จะมีกำลังใจก็ต้องจากผู้บังคับบัญชาก่อนอันดับแรกในการปฏิบัติงานนะครับนะทุกอย่างมันก็เป็นการเริ่มต้นนะครับนะเริ่มต้นจาก ปัญหานะครับเริ่มต้นจากปัญหาไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาครอบครัวมาเข้ามามีปัญหาครอบครัวแล้ว แต่ไม่มีใครเข้าใจเขานะครับ สิ่งที่สำคัญเลยผู้บังคับบัญชาต้องนะครับนะ ดู นะดูรู้ เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าคนคุณต้องรู้ว่าใครกำลังมีความเครียดอยู่ แต่ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาไม่รู้ว่ากำลังคนมีปัญหานะเรื่องไหนก็คือคุณจะไม่ได้ บังคับบัญชาได้เต็มร้อยเต็มที่ไม่รู้หรอกว่าคนไหนที่กำลังคิดอะไรอยู่นะครับนะถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาจริง คุณต้องรู้แม้กระทั่งนิสัยของกำลังพลนะครับ แล้วก็การที่จะใช้งานเขาการที่จะใช้ เรื่องราวที่มันเกี่ยวกับภารกิจ คุณก็ต้องให้สมเหตุสมผล สมตัวบุคลิกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคนแต่ละคนจะไม่ถนัดเหมือนกันนะฉะนั้นการที่สั่งอะไรไปมันก็จะเป็นการที่แบบเลือกถูกคนที่ไปปฏิบัติงานภารกิจตรงนั้น มันก็จะสำเร็จได้ง่ายนะครับนะทุกอย่างนะทุกอย่างที่สังคมไป มองว่าคลั่ง นะครับ มันก็ไม่เชิงว่าจะคลั่งนะครับ แต่การที่เขามีปัญหาแบบนั้น เราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ บางคนก็ไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย บางคนก็คิดแบบนั้น บางคนก็บอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะอะไรต่างๆ ครอบครัวอะไรต่างๆ มันเกิดขึ้นกับตัวเรา นะครับกับทุกคนที่นะครับแม้แต่ทั้งว่าเป็นปกติ นะคนปกติก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะความเครียดเรื่องราวปัญหามันจะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับนะมันจะพยายามทับถมเข้ามานะครับจนเราแก้ปัญหาไม่ได้บางทีก็กลายเป็นนะครับเรื่องราวที่เก็บกดนะเก็บกดพยายามเก็บกดเก็บมาจนแบบรอวันล้นออกแค่นั้นเองนะครับนะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดมานะครับเรื่องราวการ ก่อเหตุนะครับของกำลังพลไม่ว่าจะอยู่แถวไหนตะเข็บชายแดนหรือว่าภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่บ่อยมากนะครับในการก่อนะครับเหตุต่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆก็มีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะความกดดันทางการปฏิบัตินะครับนะความกดดันทางการปฏิบัตินี่สำคัญนะไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีไม่รู้ว่าจะเป็นภารกิจอะไรมีความกดดันและก็กังวลหมดนะทุกอย่างมันก็มีปัญหาสุดท้ายนี่ปัญหาครอบครัวนี่จะเข้ามารุมเร้านะครับโดยที่แบบว่าอาจจะแก้ปัญหาลำบากหน่อยนะครับปัญหาครอบครัวนะครับแก้ลำบากหน่อยเพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนเข้าใจแต่ครอบครัวไม่เข้าใจเมียไม่เข้าใจอะไรต่างๆนะครับนะทุกอย่างมันก็ต้องมี การที่แบบเข้าไปหาเข้าไปพูดเข้าไปดูสอบถามอะไรต่างๆอยู่เป็นเพื่อนเขาอยู่ให้ได้นะครับนะคนพวกนี้เขาคิดจะฆ่าตัวตายวันดีคืนดีสักวันหนึ่งเราคุยเรียบร้อยเขาอาจจะอารมณ์ดีขึ้นสุดท้ายแล้ว เขาก็กลับไปอยู่คนเดียวอยู่ห้องอยู่อะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นั่งมือลอยๆไปคิด ฆ่าตัวตายอีกเหมือนเดิมนะวนเวียนอยู่นั่นแหละนะคนใช้ชีวิตปกตินะที่คิดว่าจะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายอยากจะหนีจากโลกนี้ไปสักวันใดวันหนึ่งนะครับเขาก็ย้อนกลับมาคิดจนนะครับก่อเหตุแล้วก็นะ ปฏิบัติได้จริงนะในการฆ่าตัวตายบางทีการที่เราคิดว่าเอ้ย อาจจะมองว่าอยากจะฆ่าตัวตายอยากจะตายจากโลกนี้ไปสุดท้ายแล้วการที่เขาจะไปเขา คล้ายๆว่า คนที่อยู่บริเวณ ข้างๆเขารอบข้างเขาในสังคมนี่ในกรณีแบบนี้ นะไหนๆก็ไหนๆแล้วคือเขา เต็มแล้วอ่ะไม่รู้ว่าปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาอะไรส่วนตัวอะไรต่างๆปัญหาชายแดนหรือปัญหาที่ไม่ได้ลาอะไรต่างๆนะครับเห็นไหม นะหลุดนะครับหลุดแล้วคนที่อยู่ข้างๆรอบข้าง เขามีอาวุธ คือการที่เขาทำน่ะ มันมีเหตุและผลทุกอย่างในการ ทำมันต้องมีเหตุและผลและก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นปัญหาของเขาเองโดยเฉพาะความเครียดนะครับความเครียดเกิดจากอะไรก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ปัญหาชายแดนแล้วก็ปัญหาชายแดนมันเกิดขึ้นพร้อมกับเรื่องราวปัญหาที่รุมเร้าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเราไม่รู้นะครับนะการคลั่งการอะไรมันก็ประมาณว่าทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นได้นะทุกๆคนเกิดขึ้นได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องคนใดคนหนึ่งคนไหนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆไม่จำเป็นแบบนั้นทุกคนนะครับแม้แต่ปกติก็สามารถเกิดขึ้นได้นะถ้าเกิดยิ่งมีอาวุธอะไรต่างๆยิ่งมีคนมา พูดนู่นนี่นั่นโมโหอารมณ์ชั่ววูบถ้าเราไม่รู้จักคุมสติตัวเองยังไงก็เกิดนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเป็นผลเสียหรือว่าเป็นผลลบต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นนะแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับฉะนั้นนะการที่เราอยู่ในโลกนะมนุษย์เราก็ต้องนะรู้จักเห็นใจเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะครับการที่ปฏิบัติงานการที่บังคับบัญชาอะไรต่างๆการที่อยู่แบบผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆก็สำคัญเช่นกันนะครับโดยการที่เราอยู่แบบเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับในการที่รักษาอธิปไตยนะครับรักษาชาติบ้านเมืองเอานะครับก็เรื่องราวต่างๆนะก็เล่ามานะก็ประมาณว่าให้ดูนะครับเพื่อนๆที่ปฏิบัติงานนะไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องดูลูกน้องให้เป็นให้ได้นะครับก็ต้องเข้าใจแล้วก็ นะเราก็ต้องรู้ว่าเขามีนิสัยยังไงเขามีความคิดความเศร้าความทุกข์ความโศกอะไรหรือเปล่าก่อนที่จะให้เขาปฏิบัติงานหรือว่าการที่เขาปฏิบัติงานไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามที่เราสั่งไปให้ปฏิบัตินะเราก็ต้อง ให้กำลังใจเขานะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่เขาทำให้เรานะครับเขาทำให้ชาติบ้านเมืองทำเพื่ออธิปไตยคนไทยทุกคนนะครับฉะนั้นก็นะมีเรื่องบั่นทอนอะไรจิตใจอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาของส่วนตัวแต่ละคนนะครับการเป็นผู้บังคับบัญชาเราก็ต้องรู้ว่าใครมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็พยายามเข้าไปสอบถามหรือว่าพยายามรวบรวมนะหรือว่ารวมกำลังพลพูดคุยให้เป็นกันเองมากที่สุดนะครับทุกอย่างมันก็จะมีการ สบายใจมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ายังจะ ตรงนั้นตรงนี้ก็ นะไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้นะก็ติดเตียนอยู่ที่ว่าการที่มีไอ้ผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆนะครับมันก็อาจจะเป็นปัญหาในการก่อเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ภารกิจงานอะไรเราก็ต้องคิดด้วยนะครับแล้วก็ สำคัญก็เพื่อนร่วมงานกับครอบครัวนะครับนะเราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากตัวบุคคลมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดทุกที่นะครับทหารก็เหมือนคนทั่วไปจิตใจนะครับไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรร้อยพ่อพันแม่นะครับฉะนั้นใครที่เห็นเพื่อนเป็นซึมๆเศร้าๆอะไรต่างๆเขามีปัญหาเราก็ต้องเข้าไปพูดคุยอย่าปล่อยปละละเลยนะครับเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อส่วนรวมแล้วก็สังคมทั่วไปนะโอเคก็พูดแนวทางที่แบบนะให้หลายๆคนดูเพื่อนๆข้างๆนะทุกคนก็ต้องเข้าใจกันนะอยู่ปฏิบัติงานนะโดยเฉพาะคำว่าทหารอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องจะดีที่สุดถ้าอยู่แบบผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชาคุณจะนะครับมองคนละอย่างกันนะถ้าอยู่เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่กันเองเป็นครอบครัวคุณจะมีความสุขในการปฏิบัตินะโอเคนะก็ให้เข้าใจตามนี้นะตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะพูดมาจนค่ำพูดมาจน นะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะโอเคใครที่เข้ามารับชมที่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขความเจริญตลอดไปไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมไอ้สิงห์เสียเส้นขออนุญาตลาไปก่อนนะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะวันนี้ก็ทำ หลายๆอย่างนะครับก็ทำไปนะครับโดยเฉพาะว่าการทำการดิ้นรนการสู้ด้วยตัวผมเองขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคเดี๋ยวครับ